Get on that bolt crank, come on! Come on, give it a spin.
Trusty Omni-Wrench. He's down.
เอ้าโอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โอ้กำลังมันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมช่างตุนอีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมอยู่กับ Toyota Alphard Super วี ไอ พี คันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมกำลังเพลิดเพลินเจ้าเกม Play โฟร์ ที่อยู่ในรถ Alphard คันนี้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งดูครับนี่คือระบบภาพที่เข้าด้วยระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่ง Play โฟร์ เนี่ยเหมาะกับคันนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับมาติดตั้งในส่วนของจอ Android นะครับ เพื่อให้สามารถดู Netflix YouTube อะไรได้นะครับ ด้วยระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับ โอเค แล้วคุณภาพเสียงที่คุณผู้ชมได้รับชมกันไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือลำโพง Ground Zero ยี่สิบห้า ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับรถผู้บริหารแบบนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่กินวัตต์ด้วย แล้วที่เสียงกระหึ่มกระหึ่มแบบนี้ นี่คือ Sub หลุม Mercury ของเรานั่นเองนะครับ โอ้โห ตอบโจทย์การใช้เวลาอยู่ในรถแบบมากมายเลยนะครับ ซึ่งใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ อยู่ในรถไม่รับรองไม่เหงาเลยครับนี่ครับเดี๋ยวดูคุณภาพเสียง โอ้โห เบสสนั่นเพลินมากครับ รับรองรถไม่ต้องห่วงเลย รับรองว่าไม่เหงาอีกต่อไปเลยนะครับ แล้วก็เป็น วี ไอ พี แบบสุดๆ ดูครับคุณผู้ชมความหรูหราอลังการของรถคันนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะครับ ทุกอย่างทัชสกรีนอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ การใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวี การเล่นเกมนะครับ จอ Android คือครบระบบเลยจริงๆนะครับ โอเค ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีรถ วี ไอ พี แบบนี้แล้วสนใจอยากจะติดตั้งเกมแบบนี้นะครับ สอบถามมาทาง Mirage เราได้นะครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านมัลติมีเดียนั่นเองนะครับ ผมช่างตุ่นและทีมงานจะคอยตอบคำถามตลอดเวลานะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้ผมก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอไปเล่นเกมต่อก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
His enemies vanquished, Ratchet forged ahead. His destination, destiny.